เรียนอาจารย์พิมโยพรหมเมือง ดิฉันนางสาวนันท์นลิน ขุนทอง จะมานำเสนอโครงวิจัยสามบท ในเรื่องการพัฒนาการปฏิบัติงานอาชีพทางด้านงานฝีมือเย็บปักถักร้อย ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ในเนื้อหาจะประกอบไปด้วยบทที่หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาวิจัย วัตถุประสงค์การวิจัย สมมติฐานการวิจัย ขอบเขตของการวิจัย กรอบแนวคิดสำหรับการวิจัย บทที่สอง ทฤษฎีความต้องการและประเภทของความต้องการ แนวคิดการฝึกอบรม ความหมายและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการเรียน ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน การสร้างสรรค์ปฏิบัติงานอาชีพทางด้านงานฝีมือเย็บปักถักร้อย งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บทที่สามจะประกอบไปด้วย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง รูปแบบการวิจัย เครื่องมือการวิจัย วิธีทดลอง และการรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้ บทที่หนึ่ง บทนำ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาวิจัย การเย็บผ้าและความเป็นไปได้ในการตกแต่งของการตัดเย็บ นำไปสู่ศิลปะการปัก ความเสถียรที่โดดเด่นของฝีเข็ม ขั้นพื้นฐานได้รับการบันทึกเป็นข้อเท็จจริงว่า ในการพัฒนางานปักไม่มีการเปลี่ยนแปลง มีการค้นพบค้นพบศิลปะการเย็บปักถักร้อยทั่วโลกและพบตัวอย่างแรกๆมากมาย การเย็บปักถักร้อยที่จะเกิดขึ้นเป็นวิชาที่อิงออกมาจากหลักสูตร แกนกลางการศึกษาพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามการเรียนรู้ของทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตและรู้ทันการเปลี่ยนแปลง สามารถนำความรู้เกี่ยวกับการอาชีพมาใช้ประโยชน์ในการทำงานอย่างมีความสร้างสรรค์ และเห็นแนวทางการประกอบอาชีพ และมีเจนคติที่ดีในการทำงาน สามารถดำรงชีวิตและครอบครัวเกี่ยวกับการเพิ่มเติมรายได้ หนึ่งจุดสอง วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาความต้องการของการปฏิบัติงานอาชีพทางด้านงานฝีมือเย็บปักถักร้อย สอง เพื่อพัฒนาหลักสูตรการปฏิบัติงานอาชีพ เย็บปักถักร้อย สาม สมมติฐานการวิจัย เกิดการพัฒนาหลักสูตรการฝึกอาชีพระยะสั้นทางด้านงานฝีมือเย็บปักถักร้อย ตามความต้องการของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า สำหรับนักเรียนได้นำไปใช้เพื่อพัฒนาความรู้และประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ สอง นักเรียนสามารถนำความรู้ไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ ในเวลาว่างและส่งเสริมการปฏิบัติงานให้เห็นผล เพื่อให้เกิดรายได้กับตนเองและครอบครัว สี่ ขอบเขตการวิจัย ขอบเขตจะประกอบไปด้วยขอบเขตด้าน ประชากรกลุ่มตัวอย่าง และกลุ่มตัวอย่าง ประชากร ในการวิจัยครั้งนี้คือ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ห้อง แปด กำลังศึกษาอยู่ในการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต ขอบเขตด้านเนื้อหาจะประกอบไปด้วย การปฏิบัติงานหลักสูตรการฝึกอาชีพระยะสั้น ทางด้านงานฝีมือประกอบด้วย งานอาชีพ ด้านการเย็บปัก เย็บผ้า ปักผ้า ถักไหมพรม และร้อยลูกปัด ปรับจากกรอบแนวคิดตามหลักสูตรของทาบ้า จะประกอบด้วย เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์สภาพปัญหาและสำรวจความต้องการโดยสำรวจสภาพปัญหาความต้องการและความจำเป็นต่างๆของกลุ่มเป้าหมาย สอง กำหนดจุด มุ่งหมายของหลักสูตรตามความต้องการของผู้เรียน สาม เลือกเนื้อหาสาระให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมาย วัย ความสามารถของผู้เรียน สี่ รวบรวมจัดเนื้อหาสาระโดยคำนึงถึงความต่อเนื่องและความยากง่ายของเนื้อหา วุฒิภาวะ ความสามารถ และความสนใจของผู้เรียน ห้า เลือกประสบการณ์การเรียนรู้โดยครูผู้สอน หรือผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องคัดเลือกประสบการณ์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับเนื้อหาวิชา และจุดมุ่งหมายของหลักสูตร หก จัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยคำนึงถึงเนื้อหาสาระและความต่อเนื่อง เจ็ด ประเมินผลโดยพิจารณาว่าจะประเมินอะไรและใช้วิธีประเมินอย่างไร ใช้เครื่องมืออะไรเพื่อตรวจสอบว่าบรรลุ ตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ กรอบแนวความคิด ก็จะมีตัวแปรต้นนะคะ จะประกอบไปด้วยปัจจัยส่วนบุคคล อาชีพเพิ่มเติม รายได้จากการมีเวลาว่างของตัวเอง ประสบการณ์การเรียนรู้จากวิชาชีพ แล้วก็ความต้องการการปฏิบัติงานอาชีพ แล้วก็การพัฒนาปฏิบัติงานอาชีพ แล้วจะเกิดตัวแปรตามคือการพัฒนาการพัฒนาการปฏิบัติงานอาชีพทางด้านงานฝีมือเย็บปักถักร้อย ผลของการฝึกการปฏิบัติงานอาชีพ จะประกอบด้วย สอง ข้อ คือ หนึ่ง การประเมินทักษะการปฏิบัติงาน การประเมินผลงานฝีมือ สอง ความภูมิใจ ความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน อันนี้จะเป็นคำนิยามศัพท์เฉพาะค่ะ บทที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ทฤษฎีความต้องการและประเภทของความต้องการ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ความหมายของความต้องการ มนุษย์มีความต้องการมากมายหลายอย่าง ซึ่งมีความต้องการที่ทำให้เกิดขึ้น มีทั้งความต้องการทางด้านจิตใจและความต้องการทางด้านร่างกาย จะมีผู้ให้นิยามดังนี้นะคะ อันนี้จะอิงมาจากของ ซิลเวอร์แมน แล้วก็ราชบัณฑิตยสถานนะคะ แล้วก็ทฤษฎีความต้องการ จะอิงจากทฤษฎีของ อี อาร์ จี ของ แอดเฟอร์ ค่ะ แนวคิดด้านการฝึกอบรม ของวีรพันธ์นะคะ เป็นผู้ให้นิยามความหมายของการฝึกอบรมไว้ว่า คือขึ้นอยู่กับการมองการอบรมจากแนวคิด เช่นเมื่อมองการฝึกอบรมในฐานะเป็นแนวทางการพัฒนาข้าราชการตามนโยบายของรัฐ การฝึกอบรมหมายถึงกระบวนการต่างๆที่ช่วยให้ข้าราชการมีความรู้ทักษะและทัศนคติที่จำเป็นในการปฏิบัติงานค่ะ อภิรัตน์ได้สังเคราะห์แนวคิดของสมคิด บางโมเกี่ยวกับกระบวนการฝึกอบรม สามารถสรุปขั้นตอนการฝึกอบรมได้สี่ขั้นตอนคือ ขั้นที่หนึ่ง หาความจำเป็นในการฝึกอบรม ขั้นที่สอง การสร้างหลักสูตรการฝึกอบรมให้เหมาะสมกับแนวทางปัญหาขององค์กร จะมีส่วนประกอบคือ หนึ่ง ชื่อหลักสูตร สอง วัตถุประสงค์ สาม เนื้อหา สี่ ประสบการณ์การเรียนรู้ ห้า แนวทางการประเมินผล ขั้นตอนที่สาม คือจะเป็นขั้นตอนการดำเนินการการฝึกอบรม แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ การประเมินผลการฝึกอบรม สาม ความหมายทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการเรียน จะเป็นความหมายของการเรียน อันนี้จะยกตัวอย่างจากฮิลการ์ดและบาวเวอร์ ว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเป็นผลมาจากประสบการณ์และการฝึก ส่วนของปฏินันท์อุปรมัยคือการเรียนรู้คือการเปลี่ยนแปลงของบุคคล อันเป็นผลมาจากการได้รับประสบการณ์ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการเรียนจะยกมาจากของดอนรากและมิลเลอร์ ว่ามีความสำคัญสี่ประการคือ จะเกิดแรงขับไดรฟ์เป็นความต้องการที่เกิดภายในตัวบุคคล สิ่งเร้า สติมูลัส เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ การตอบสนอง response เป็นปฏิกิริยาหรือพฤติกรรมต่างๆ การเสริมแรง reinforcement เป็นการให้สิ่งที่มีอิทธิพลต่อบุคคลอันมีผลเพิ่มพลังให้เกิดการเชื่อมโยง ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน อันนี้จะยกตัวอย่างจากเดวิด แล้วก็เกสร แล้วก็ปกรณ์นะคะ สองจุดห้า การสร้างการปฏิบัติงานอาชีพทางด้านงานฝีมือเย็บปักถักร้อย จะเป็นกระบวนการพัฒนาหลักสูตรประกอบด้วยการศึกษาบริบทของหลักสูตร การสร้างหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้ และการประเมินผลค่ะ จากการสร้างเอกสารและงานที่เกี่ยวข้องพบว่าการสร้างหลักสูตรการเย็บปักถักร้อย เป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่ใช่แค่เพียงตอบสนองต่อประโยชน์ การใช้สอยเพียงอย่างเดียว แต่ทำให้เกิดเป็นผลงานที่ทรงคุณค่า สร้างความสุนทรีให้กับข้าวของเครื่องใช้และเครื่องแต่งกาย ให้เกิดเป็นความงดงามที่แฝงไปด้วยคุณค่าของงานฝีมือ ที่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญในการสร้างสรรค์ผลงาน จึงเกิดการสร้างสรรค์หลักสูตร การปฏิบัติงานอาชีพด้านนี้ขึ้น ได้แก่ วิเคราะห์ความต้องการของเด็กนักเรียน กำหนดจุดมุ่งจุดมุ่งหมายของการของการสร้างหลักสูตรทางด้านงานฝีมือเย็บปักถักร้อย คัดเลือกและกำหนดเนื้อหาให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน และกำหนดวิธีการประเมินเพื่อจัดทำร่างร่างเอกสารหลักสูตร หลังจากนั้นจะเกิดการวิพากษ์หลักสูตรโดยนักวัดและประเมินผล ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหลักสูตรและก็ตัวแทนนักเรียนเพื่อพิจเพื่อพิจารณาหลักสูตรดังกล่าวค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องจะยกตัวอย่างของพิญญาพรค่ะ อันนี้เขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาหลักสูตรการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นทางด้านคหกรรมศาสตร์ อันนี้วัตถุประสงค์ก็คือจะมีจะศึกษาคือศึกษาความต้องการของการฝึกอบรมด้านคหกรรมศาสตร์ของสมาชิกชมรมผู้สูงอายุบ้านโพ แล้วก็สองพัฒนาหลักสูตรการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นทางด้านคหกรรมศาสตร์และความต้องการ ส่วนข้อสามจะคือศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อหลักสูตร การฝึกอบรมระยะสั้นอันนี้ค่ะ ส่วนของนิชาภานะคะ อันนี้เขาจะทำการศึกษาเรื่องเครื่องประดับที่แสดงถึงคุณค่าและความสำคัญของผู้หญิงไทยในยุคใหม่ การวิจัยครั้งนี้มีจุดประสงค์สร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์เครื่องประดับที่แสดงออกถึงคุณค่าและความสำคัญของบทบาทหน้าที่ของไทยในยุคสมัยก่อนและปัจจุบันค่ะ ส่วนประภัสสรจะทำการศึกษาเรื่องการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนวิชาการพัฒนาหลักสูตรคหกรรมศาสตร์ค่ะ บทที่สาม วิธีการดำเนิน วิธีดำเนินการวิจัยค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นการศึกษาเรื่องการพัฒนาการปฏิบัติงานอาอาชีพทางด้านงานฝีมือเย็บปักถักร้อย อันนี้จะเป็นวิจัยเชิงสำรวจ คือเป็น Survey Research นะคะ ก็ ก็จะมีวิธีการดำเนินการศึกษาดังนี้คือ หนึ่ง ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง สอง รูปแบบการวิจัย สาม เครื่องมือการวิจัย สี่ วิธีทดลองและการรวบรวมข้อมูล ห้า การวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้ค่ะ ประชากรกลุ่มตัวอย่างคือจะใช้ประชากรที่ศึกษา การศึกษาคือใช้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ จำนวน ห้าสิบ คน กลุ่มตัวอย่างจะเป็นกลุ่มตัวอย่างที่แบบเฉพาะเจาะจงคือนักเรียนสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จำนวน ห้าสิบ คนค่ะ จะประกอบด้วยอายุตั้งแต่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี รูปแบบการวิจัยคือ หนึ่ง นำข้อมูลแบบสอบถามมาวิเคราะห์และจัดทำหลักสูตรการพัฒนาการปฏิบัติงานอาชีพทางด้านงานฝีมือเย็บปักถักร้อยค่ะ โดยโดยสร้างจากหลักสูตรของทาบ้า เจ็ด ขั้นตอนคือ หนึ่ง วิเคราะห์สภาพปัญหาและสำรวจความต้องการ สอง กำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตร สาม เลือกเนื้อหาสาระ แล้วก็ สี่ รวบรวมจัดเนื้อหาสาระ แล้วก็ ห้า ประสบการณ์การเรียนรู้ หก จัดประสบการณ์การเรียนรู้ และ เจ็ด ประเมินผลค่ะ แล้วก็จะนำหลักสูตรการพัฒนานี้ไปใช้กับกลุ่มตัวอย่าง ห้าสิบ กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างจริง ห้าสิบ คนค่ะ แล้วก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์ โดยใช้ค่าสถิติร้อยละค่ะ เครื่องมือวิจัยจะประกอบด้วยคือเครื่องมือทดลอง เครื่องมือทดลองก็คือ หนึ่ง จะศึกษาเอกสารแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ สอง จะเป็นการร่างหลักสูตรตามแนวความคิดของทาบ้า หนึ่งเก้าหกสอง โดยจะแบ่งเนื้อหาสาระเป็น สี่ หน่วย คือหน่วยที่ หนึ่ง คือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเย็บปักถักร้อย สอง วัสดุอุปกรณ์และเทคนิคการเย็บปักถักร้อย สาม การทำการเย็บปักถักร้อย สี่ การคำนวณต้นทุนและการกำหนดราคาขาย เครื่องมือรบเครื่องมือรวบรวมข้อมูลก็คือจะเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้ผู้เข้ารับการอบรมค่ะ จะเป็นแบบมาตราส่วนและ rating scale ค่ะ คือจะมีความพึงพอใจตั้งแต่ระดับที่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คือพึงพอใจมากที่สุด พึงพอใจมาก พึงพอใจกลาง แล้วก็พึงพอใจน้อยค่ะ แล้วก็น้อยที่สุด วิธีการทดลองและรวบรวมข้อมูลคือ หนึ่ง จะคือจะติดต่อขอความอนุเคราะห์เก็บข้อมูลจากคณบดี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิกุลค่ะ แล้วก็เสนอต่อโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตค่ะ แล้วก็ สอง ดำเนินการเก็บข้อมูลด้วยตนเองพร้อมชี้แจงจุดประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นแบบสอบถาม สามสิบ ชุดค่ะ แล้วก็ตรวจสอบความสมบูรณ์ของแบบสอบถาม จากนั้นจะวิวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปค่ะ อันนี้จะเป็นข้อ ห้า คือการวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้นะคะ การวิเคราะห์คือเมื่อเก็บข้อมูลแล้ว ผู้วิจัยจะตรวจสอบความถูกต้องของแบบสอบถามและแบบประเมินผล จากนั้นจะนำมาวิเคราะห์ตามขั้นตอนโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปค่ะ คือ หนึ่ง จะคือวิเคราะห์คะแนนประเมินผลการอบรม และความพึงพอใจโดยใช้ค่าสถิติและหรือคือค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ อ่า อันนี้เป็นบรรณานุกรมของทั้งหมดนะคะ ที่ศึกษาค้นคว้ามา ค่ะ ดิฉันนันนลินขอจบจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ